ไม่พี่ทราบป่ะ
ไม่ซ่านะ ไม่ผมอย่ามาถามเลยไม่ผมไม่ซ่าอยู่แล้ว
ยัง ยังไม่ทราบไม่ทราบ
โอ้ยอยากให้ซับกลับมาเป็นเหมือนเดิมเฮ้ยใครติดใครติดกู
มีคนซับกี่คนนะ
เป็นอะไรกันไปหมด
สองคน
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง
ซ้ำกี่คนนะ
ไอพี่โปรโมทให้ช่องช่อง
แต่ก่อนแต่แรกอ่ะมันอยู่ที่130นะก่อนที่ผมจะช่องผมจะบินไปอ่ะ
อืม
แล้วอยู่ดีๆมันมีใครไม่รู้มันมาเกรียนเนี่ยมันแบบ
อ๋อ
มันไปอีเมลผมใช่ไหมมันไปแฮ็กแล้วมันก็นั่นมันเขาเรียกว่าอะไรวะมันไปแฮ็ก
เฮ้ยแล้วมันแฮกได้ไงอ่ะ มันแฮกได้ไง
มันแฮ็กแล้วมันก็เอาช่องผมอ่ะ ไปก๊อปคลิปคนอื่นมาแล้วก็เอามาใส่
แล้วมา UTU ไม่ใส่ ชุดวะ
เออนั่นแหละแล้วสุดท้ายนั่น
อ๋อ
ก็ช่องก็เลยบินไป
อืม
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ใช่ไหม
นั่น
ขอแสดงความเสียใจด้วยพวก
เออโดนลิขสิทธิ์
ของพี่ติดลิขสิทธิ์ไอ้กี่รอบนะ
ก็แค่หลายรอบใช่ไหม
ของผมมันเอา มันเอาอนิเมะลงอ่ะมันเอาอนิเมะคลิปเท่าไหร่เองคลิป30 วิ ลง
โดน
พี่ใส่
30 กว่าคลิปอ่ะ
นะ
ก็เลย
โอ้
พี่ใส่ไวเป้งไปมันเลย
บินไปเลย
เออไวเป้ที่เนี่ย UTU อัพอ่ะข้าไปดูแล้วมันเป็นลิขสิทธิ์ ใช่ไหม
ใส่แล้วก็อัพคลิปมาแล้วเป็นไวยู
ตัดต่อหักมาก
มีเพลงมาด้วยโอ้โหโคตรเท่เลย
ตัดต่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ๊ยใครยิงแม่
ไอ้อะไรใครทักมาก็มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างค้าง
ตัดต่อเพื่อทำคดีไง เดี๋ยวได้ไหม
เฮ้ยมีคนทักมา เอ้ยไม่ใช่มีคนทักมา
อาร์ตรู้ยังว่า
มีคนมาละ
อะไรอะ
อะ
อาร์ตมาเปลี่ยนรูปธีมพี่อะเออดีแล้ว
โอ้ไม่ยิงได้โคตรโหดมากอะ
พี่นึกว่าอาร์ตไม่มีตัวตน อาร์ตหายไปหลายวันหลายวัน
หลายปี
มันหายไปหลายวัน มันหายไปหลายวันอันนี้ก็เรื่องจริงหนึ่งเรื่องหายไปด้วยสองเรื่องพยายามจะอัพคลิปเข้ามามันก็ไม่ได้แล้ว กะจะเอาคลิปอันเก่าอะมาลงแต่ก็กลัว ตอนนี้เข็ดแล้วตอนนี้เข็ดแล้วว่า ไม่อยากจะเอาแบบ เหมือนเพลงคนอื่นมาใส่
เอาเพลงของ ACS ดิ
เออ
นี่ NCS ที่ใช้ประกอบคลิปอะ มัน
ได้
ไม่ติดมันไม่ติดหรอก
มันไม่โดนมันไม่โดนลิขสิทธิ์พี่ไผ่พุ่งไป93
เออ
sub ละ
ใครนะ
พี่ไผ่
ไอ้ไพ่เนาะ ค่านี่อยู่ที่900ยังไม่พันเลยเนี่ยนานแล้วนะ มาดิ
ผมมีพี่ไผ่มีพี่ไผ่เอ้ยมีพี่เฟรมพี่ไผ่พี่นลินทร์แล้วก็ใครวะ
ตามตาม
ไอ้ที่มันเป็นลูกเป็ดอะนะ
นะ
เป็ดแล้วก็อีกอันนึงอะนกฮูกอะไรอะ ไอ้เป้ง
เฮ้ยแม่ อู้ โอเค โอเคโอเคโอเค
<laughs>